ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ในส่วนคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตในวันพฤหัสนี้ทุกคนหรือว่าแพ็คนักเตะใหม่หรือว่านักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดที่จะเข้ามาใหม่นี่นะครับก็มีทั้งการคาดการณ์ทุกคนและก็การยืนยันนะครับว่าจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการพูดถึงในส่วนของนักเตะแพ็คใหม่ทุกคนหรือว่าแพ็คนักเตะใหม่ที่จะเข้ามาใหม่หลังการอัปเดตในวันพฤหัสนี้หรือว่าหลังการอัปเดต ตามปกติอยู่แล้วนี่นะครับ ก็มาเริ่มที่ในส่วนของแพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันครับก่อนอื่นเลยก็ เรามาทำการเน้นย้ำหรือว่าไล่เรียงกันอีกทีแล้วกันนะครับ เริ่มที่ในส่วนของแพ็คตำนานทุกคนหรือว่าแพ็คของ Epic นี่นะครับก็ในภาพโปรโมทนะทุกคนมันมีมาทั้งหมดหกคนตามนี้เลยนะครับในส่วนของ Epic Big Time นะครับมีรุดฟานิตรอยทุกคนสตอยคอบพัชชิกเวรานะครับ ฝั่ง Epic ก็มีดีเยร็อกบาร์ทุกคนมาโก้แฟนประเทศแล้วก็เป๊ปกวาดิโอล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาทำการไล่เรียงกันก่อนเลยแล้วทุกคนก็ในส่วนของคนแรกก็คือรุดฟานิตรอยก็มาเปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็มาในแพ็คของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีมาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยรุดฟานิตรอยทุกคนปีเตอร์ชไมเคิลและก็เดนิสเออร์วินนะครับก็ถือได้ว่าไม้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาในส่วนด้านล่างก็คือดีดี้ร็อกบาร์คนก็ไม้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเช่นกันนะครับผมก็มามาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยโค้ชมาเกเลเล่โคดีดี้ร็อกบาร์และก็ปีเตอร์เช็คทุกคนถือได้ว่า เป็นนักเตะที่ อยู่ในภาพโปรโมทและก็เข้ามาทำการได้เปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนี่นะครับ มาดูต่อถัดมากันบ้างคนดับในส่วนของสตอยคอร์ทุกคนหรือว่า Epic Big Time ของ เอฟ ซี Barcelona นะครับซึ่งในภาพนี้ทุกคนมี เอฟ ซี Barcelona สองคนก็คือสตอยคอบกับเป๊ปกวาดิโอล่าครับซึ่งเป็นแพ็คปัจจุบันหรือว่าแพ็คที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผมสำหรับแพ็คที่เข้าไม้เปิดแล้วนี่นะครับ ก็มีมาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยครับนำทัพโดยสตอยคอบทุกคนอาเบิร์ตเฟเรและก็เป๊ปกวาดิโอล่านะครับก็ถือได้ว่าในส่วนของภาพโปรโมทเหล่านี้ทุกคนมันมีไม้เปิดแล้วทั้งหมดสี่คนเลยด้วยกันนะครับก็เหลือแค่แพทริกเวร่ากับมาโก้ฟานบาเทนเท่านั้นนะครับที่ยังไม่เข้ามาในตัวเกมหรือว่ายังไม่เข้ามาให้เปิดเองนะครับก็ในส่วนของมาโก้ฟานบาเทนทุกคนก็ถ้าจะมานะครับจะมารูปแบบของ เอ ซี มิลานก็มีมาทั้งหมดสามคนตามนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็น เอ ซี มิลานก็จะเข้ามาตามนี้คนนำทัพโดย Epic Big Time ของไรการ์ดทุกคนแล้วก็มาโก้ฟานบาเทนแล้วก็รุดกุลิตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสามทหารเสือดัตหรือว่าสามทหารเสือ เอ ซี มิลานคนสำหรับนักเตะที่ จะเข้ามาในส่วนของแพ็คตำนานของ เอ ซี มิลานนะทุกคนก็ถ้าเป็น เอ ซี มิลานก็จะมาตามนี้นี่นะครับ แต่ก็ในส่วนของพาทริกเวราทุกคนก็คือแพ็คของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับก็ก็ถ้าเป็นอาร์เซนอลคนจะมีมาทั้งหมด สาม คนตามนี้เลยครับนำทัพโดยพาทริกเวราทุกคน เดนิสเบอร์แคมป์และก็โทมัสโรซิกกี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะพูดง่ายๆทุกคนในวันพฤหัสนี้นะครับถ้าไม่ใช่ เอ ซี มิลานก็เป็นอาร์เซนอลครับทุกคนเพราะว่าจะมีแค่ สอง แพ็คนี้เท่านั้นนะผมที่ยังไม่มาให้เปิดนี่นะครับก็รอแพ็คไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับต่อมามาดูในส่วนของ Player of the Week กันบ้างครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้ทุกคนหรือว่าแพ็คปัจจุบันนะครับก็นำทัพโดยเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ทุกคนโทนี่โกสนะผมจารอดโบเว่นอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดได้ใครกันเลยบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของ นักเตะที่จะเข้ามาใหม่คนก็มาดูในส่วนของการคาดการณ์คร่าวๆกันก่อนเลยเลยกันนะครับสำหรับสื่อแรกก็การคาดการณ์คร่าวๆมาประมาณนี้คนนำทัพโดยเปรี่ทุกคนลอตาโรมาติเนสนะครับ อาคุณญาติคนซาอูนอะไรประมาณนี้ครับก็ ในส่วนของ Player of the Week นะครับจะมาทำการคาดการณ์แบบจัดเต็มให้ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้ก็ทำการ โชว์ภาพตัวอย่างการคาดการณ์แบบคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ พี โอ ดับเบิลยู หรือว่า Player of the Week นะครับ แล้วก็ในส่วนของแพ็ควันจันทร์ก็คือแพ็คของ Club Selection อะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของแพ็คปัจจุบันก็คือแพ็คของ Derby de Milano ทุกคนหรือว่า Derby Match เมืองมิลานนะครับก็สำหรับแพ็คนี้ควรจะหมดอายุไปในวันจันทร์หน้าทุกคนแล้วก็แพ็คที่จะเข้ามาแทนที่นะทุกคนจะเป็นแพ็คของ Club Selection หรือว่าของสโมสรอะไรประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้นะคนยังไม่มีข้อมูลมาเลยนะครับว่าจะเป็นสโมสรไหนที่เข้ามาแทนที่นะทุกคน อาจจะเป็นสิงห์บลูเชลซีอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้ทุกคนเพราะว่าห่างหายไปนานมากๆแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับสิงห์บลูเชลซีหรือไม่ก็อาจจะเป็นสโมสรที่เคยไม้เปิดแล้วแล้วก็วนกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีรูปแบบของ Derby Day หรือว่า Derby Match อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นอีกหนึ่งแพ็คก็เป็นได้ทุกคนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นเลยกันนะครับ ในส่วนภาพที่เห็นนี้ก็คือเป็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับสำหรับ เป็น Derby Day North London นะทุกคนหรือว่าการเจอกันระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ภาพตัวอย่างเท่านั้นนะครับในส่วนของ Derby Day ทุกคนก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนของ Club Selection เข้ามาอีกเมื่อไหร่นี่นะครับ ยังไงก็ถ้ามีการยืนยันอะไรก็จะทำการอัปเดตให้ทุกคนทราบกันแล้วกันนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันครับว่าในส่วนของแพ็คตำนานนะครับถ้าไม่ใช่ เอ ซี มิลานก็จะเป็นในส่วนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมก็รอแพ็คไหนกันอยู่บ้างหรือว่ารอนักเตะคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของการแจกฟรีต่างๆนะครับผมก็จะมีในส่วนของการแจกฟรีอีเวนต์กันคนแล้วก็แคมเปญต่างๆอะไรประมาณนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามปกติอยู่แล้วนี่นะครับ ก็สำหรับการแจกฟรีคร่าวๆก็น่าจะมีการแจกฟรีแบบเดิมคนหรือว่าการแจกฟรีแบบรูปแบบเดิมอะไรประมาณนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานะทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
Takes it forward.